ข่าวด่วนครับทุกคน อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แต่งเพลงเปรี้ยงจนครูสลานะครับ อยากร่วมงานด้วยนั่นเองครับทุกคน ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับ แต่งบทเพลงให้กับศิลปินหลายท่านนะครับ จนแบบว่าโอ้โหโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยติดอันดับโลกเลยก็มีนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านคุณครูสลาคุณวุฒิเนี่ยนะครับทุกคนก็ติดต่อมาร่วมโปรเจกต์ใหญ่ครับ งานนี้มีเซอร์ไพรส์แน่ๆครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โห ตั้งแต่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก้าวเข้ามาเป็นอาจารย์นักแต่งเพลง โดยเฉพาะนะครับเพลงที่กำลังปล่อยออกมาสดๆนั่นก็คือเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ไต่อันดับขึ้นไปถึงอันดับโลกเลยครับ ตอนนี้ทำให้ชื่อเสียงนะครับของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจารย์สลาคุณวุฒิเนี่ยครับทุกคนก็ได้ติดต่อมาร่วมโปรเจกต์ใหญ่ครับ เรียกได้ว่านะครับเป็นครูแต่งเพลงที่เนื้อหอมสุดๆ แห่งปีเลยก็ว่าได้สำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับที่ตอนนี้เนี่ยศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับทุกคนอยากให้แต่งหรือว่าประพันธ์กลลำให้นั่นเองครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ย ครูสลาคุณวุฒินักแต่งเพลงชื่อดัง ได้ติดต่อหนุ่มบิ๊กภูมิรินทร์มานะครับเพื่อที่จะไปร่วมโปรเจกต์กับทางแกรมมี่นะครับทำเอาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยตื่นเต้นหนักมาก แล้วก็ภูมิใจที่สุด ได้มีโอกาสร่วมงานกับไอดอลอย่างคุณครูสลาคุณวุฒินั่นเองครับทุกคนโอ้โหต้องบอกว่าณนาทีนี้นะครับคุณครูบิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาจารย์นักแต่งเพลงตอนนี้ ถือว่ามาแรงสุดๆนะครับทุกคนเริ่มต้นกันด้วยเพลงโอ้โหที่แต่งให้น้องบิวจิตรฉรีญาเนาะ เป็นเพลงฮอยกอดภูยอดรวยนะครับนะแล้วก็มีฮอยใจบั้งไฟแสนของเพลงพิมรดา แล้วก็ต่อมาเนี่ยที่เป็นของน้องซีแกรมนะครับเป็นเพลง พบรักที่แม่กลองนะครับทุกคนแล้วก็หลายๆเพลงมากๆ โดยเฉพาะนะครับเพลงที่เรียกได้ว่าโอ้โหสร้างชื่อระดับโลกเลย ให้กับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับนั่นก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนซึ่งกระแสแรงมากๆนะครับต้องบอกว่าแรงนะที่นี้คือเพลงของน้องอ่ะขึ้นชาร์ตไม่ได้ไต่อันดับด้วยนะทุกคนเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยถือได้ว่าพุ่งเป็นอันดับหนึ่งโดยที่ไม่ต้องไปแข่งกับใครเลยนะครับตอนนี้หลายชาร์ตหลายเรดิโอเนี่ยถือได้ว่านำเพลงของน้องเนี่ยครับทุกคนไปขึ้นอันดับที่ 1 เยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น S1 Music นะครับตอนนี้เอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ครองอันดับหนึ่งนะครับหลายสัปดาห์แล้ว แล้วก็เป็นเพลงของ เป็นค่ายของนะครับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ครองอันดับหนึ่งครับแล้วก็ลูกทุ่งรักไทยครับลูกทุ่งสแควร์ต่างๆ ที่ได้นำเพลงของน้องเนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับที่ 1 แล้วก็มีคนลูกทุ่งนะครับที่ตอนนี้เพลงของอุ๋งอิ๋งก็ติดชาร์ตเป็นเพลงที่ถูกขอมากที่สุดนั่นเองครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่านะครับเป็นข่าวดีนะแล้วก็ต้องขอชื่นชมนะครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วย แล้วก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยเนาะกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับค่ายยักษ์อย่างแกรมมี่นะครับโดยเฉพาะได้ร่วมงานกับคุณครูสลาคุณวุฒิด้วยซึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสเพิ่งสืบทราบมาว่า โอ้โหคุณครูสลาคุณวุฒิเนี่ยก็เป็นนะครับไอดอลในการแต่งเพลงนะครับให้กับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยเหมือนกันครับทุกคนดีใจนะครับดีใจแทนมากๆที่นะครับต้องบอกได้ว่าเป็นคุณครูที่แบบว่าโอ้โหมีชื่อเสียงในระดับประเทศแล้วก็ให้ความสนใจกับวงการหมอลำเป็นอย่างมากครับกับคุณครูสลาซึ่งคุณครูสลาเนี่ยก็จะแต่งเพลงโอ้โหให้คุณต่ายอรทัยให้คุณเบียร์พร้อมพงษ์ให้ศิลปินหลายท่านมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ใครอยากคุณมนแคนแก่นคูณนะครับโอ้โหทุกคนหลายท่านมากๆทั่วฟ้าเมืองไทยเลยเนาะที่อาจารย์สลาเนี่ยได้แต่งให้แล้วก็แฟนคลับแอบนะครับแอบอยากให้ครูสลาเนี่ยแต่งเพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้าง ซึ่งก็ต้องรอจังหวะแล้วก็โอกาสเนาะซึ่งหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าคุณครูสลาเนี่ยเขามีค่ายนะครับทุกคนก็จะแต่งให้เฉพาะค่ายของแกรมมี่เท่านั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่แน่นะในอนาคตนะครับอาจจะมีโอกาสนะครับที่คุณครูสลาคุณวุฒิเนี่ยได้มาแต่งเพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสักหนึ่งผลงานเพลงเนาะซึ่งต้องบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่อนข้างที่จะ ร้องเข้ากับบทเพลงที่ โหอย่างคุณต่ายอรทัยอย่างเงี้ยครับทุกคนที่คุณครูสลาได้แต่งให้เนี่ยก็จะมีแบบว่าโอ้ผลงานเพลงที่โดดเด่นแล้วก็เข้ากับชีวิตคุณต่ายจนทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นราชินีลูกทุ่งมาจนถึงทุกวันนี้เนาะเหล่าบรรดา FC แฟนคลับเนี่ยก็อยากให้คุณครูสลาเนี่ยแต่งให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเช่นเดียวกันนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่านะครับนะดีใจด้วยนะครับสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับซึ่งอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก็ปลื้มหนักมากครับทุกคนที่คุณครูสลาเนี่ยได้ติดต่องานมาร่วมโปรเจกต์นี้นะครับรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะอันนี้ทางแฟนเพจหมอลำสตอรี่เขาได้ลงเอาไว้นะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นครูแต่งเพลงเนื้อหอมสุดๆแห่งปีเลยนะครับสำหรับหนุ่มบิ๊กภูมิรินทร์ที่เรียกได้ว่านะครับศิลปินทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยได้อยากให้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยประพันธ์กลอนลำให้ นะครับโดยทำนองที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ถนัดก็คือเป็นกลรำแบบว่าเป็นสังวานหมอลำนะครับที่สามารถทำให้คนร้องรำเนี่ยได้ถึงแก่นแท้ของหมอลำนะครับและใช้ภาษาสละสลวยมากๆโดยในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งปีนะครับ ชื่อเสียงอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยกลายเป็นรู้จักเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นมาจากบทเพลงฮอยกอดภูยอดรวยของสาวบิวจิตรฉรีญาเป็นเพลงดังตั้งแต่ยังไม่ปล่อยนะครับซึ่งแล้วก็หลากหลายเพลงมากๆที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ได้แต่งนะครับทุกคนแล้วก็นี่แหละทุกคนที่มาเปรี้ยงสุดเลยก็คือเพลงของเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนที่สร้างชื่อเป็นแบบว่าโอ้โหระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับและก็ครองหนึ่งในมาแรงตลอดหลายสัปดาห์มากๆและตอนนี้ก็ยังครองในมาแรงอยู่ครับทุกคนเรียกได้ว่าจะเข้าสัปดาห์ที่3แล้วนะครับยังไม่มีใครมาล้มแชมป์ได้กับเพลงมาแรงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนเนาะก็ถือได้ว่านะครับอ่ะแสดงความยินดีนะครับแสดงความดีใจนะกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนซึ่งเมื่อวานนี้ นะครับทางด้านของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้ไปโชว์เพลงเนาะของเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับทุกคนอยู่ที่ลูกทุ่งสแควร์นะครับซึ่งก็ไม่ลืมเนาะไม่มีพิธีกรก็ไม่ลืมว่าเป็นอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเป็นคนแต่งให้ก็ได้เป็นแบบว่าโอ้โหประกาศออกสื่อเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่ว่าอย่างเช่นศิลปินเนาะอุ๋งอิ๋งน้องบิวจิตอย่างเงี้ยไปแสดงที่ไหนนะครับไม่วายนะที่นักข่าวเนี่ยจะถามถึงอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยหลายๆหลายๆช่องเลยนะครับที่ถามแล้วก็ถึงความแรงถึงความฮอตถึงความปังของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยเช่นกันนะครับทุกคนไม่ใช่ตัวศิลปินเองที่ดังนะอาจารย์นักแต่งเพลงเนี่ยก็ดังควบคู่กันไปด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะก็รอติดตามครับรอติดตามผลงานครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะที่กำลังจะได้ร่วมงานกับค่ายดังอย่าง GMM Grammy นะครับมารอดูว่าใครจะเป็นศิลปินท่านนั้น มารอดูว่าใครจะได้ร่วมโปรเจกต์นั้นบ้างกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แล้วก็ครูสลาคุณวุฒินะครับแฟนคลับ FC ก็คือรอติดตามนะครับเรียกได้ว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ตอนนี้คือขยับเขยื้อนหรือว่าจะโพสต์อะไรเนี่ยตอนนี้ก็คือกลายเป็นกระแสไปหมดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์นักแต่งเพลง อาจารย์นักแต่งเพลงดาราแล้วกันเป็นอาจารย์นักแต่งเพลงดาราที่สื่อให้ความสนใจมิมขอตั้งฉายาให้แบบนี้ด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับน่ารักมากๆเลย นะครับซึ่งอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับทุกคนก็เป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้วยนะของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลธานีนะครับเนาะน่ารักมากๆครับทุกคนก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยก็แล้วกันนะครับเก่งมากๆนะครับนะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยช่วงนี้เห็นไหมครูหมอนอิงก็เริ่มป่วยนะครับซึ่งอากาศแบบว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับก็ฝากทุกคนเนาะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วกันนะครับนะเดินทางไปไหนมาไหนในช่วงนี้ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับข่าวด่วนครับทุกคนอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ปลื้มหนักโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับล่าสุดครับทุกคนทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับได้มีการโพสต์บน Facebook ส่วนตัวถึงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเอาไว้แบบนี้ครับ8 ล้านวิวแล้วโอ้โหยังติด #7 ในมาแรงอยู่เอิ้นฮักนางเอกน้อยขอบคุณครับนี่นะครับทุกคนเรียกได้ว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยปลื้มใจหนักมากนะครับแล้วก็จะแชร์ผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่อยมากๆต้องเรียกว่าบ่อยมากๆนะครับและอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับก็ได้แชร์ของข่าวคนลูกทุ่งต่อบอกว่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยซิงเกิลล่าสุดจากหมอลำน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกระแสดีกระแสปังเป็นไปตามคาดฟาด2 ล้านวิวตั้งแต่ปล่อยวันแรก ล่าสุดกระหน่ำขอฟังรัวๆส่งให้ตอนนี้นะครับกระโดดเข้าไปยืนอยู่ในชาร์ตอันดับต้นๆทั่วประเทศแล้วนะครับอย่างที่ 10 อันดับเพลงดัง 90 คนลูกทุ่งรักไทยนะครับซิงเกิลนี้ก็คือมาแรงฉุดไม่อยู่จริงๆเข้าชาร์ตอันดับ 1 ทันทีโดยไม่ต้องไปแข่งกับใครนะครับนะโอ้โหเรียกได้ว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ปลื้มหนักมากครับทุกคนที่เห็นผลงานที่ตัวเองแต่งนะครับแล้วก็เห็นผลงานที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการร้องในห้องอัด ถึง 8 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยออกมาโพสต์นะครับบอกว่าดีใจกับอุ๋งอิ๋งสมกับความตั้งใจของอุ๋งอิ๋งนะที่เข้าห้องอัดนะครับถึง 8 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับคำไหนไม่ได้เนี่ยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็เอาใหม่ อุ๋งอิ๋งก็เอาใหม่เหมือนกันคำไหนไม่เพราะก็เอาใหม่อีกจนถึง 8 ชั่วโมงเลยนะสำหรับวันนั้นแล้วก็เรียกได้ว่านะครับน้องมีความตั้งใจแบบหนักมากๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็คือเราจะเห็นความตั้งใจของน้องในการลำกรรำนี้นะครับตั้งแต่ได้ยินชื่อเพลงเลยเนาะที่อาจารย์บิ๊กภูรินทร์เนี่ยได้ส่งมอบให้นะครับน้องก็ใส่หูฟังแล้วก็แกะเพลงนี้เนี่ยตลอดเวลากันเลยทีเดียวสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยตั้งแต่แรกเลยนะครับอุ๋งอิงเนี่ยได้มีการมาแชร์ข่าวของอุ้มอิมเนาะว่า FC เนี่ยเรียกร้องให้อุ๋งอิงเนี่ยมีกรลำเป็นของตัวเองนะครับจนกระทั่งบอสโจเนี่ยได้สายตรงเลยไปหาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ว่าจัดกรลำให้น้องหน่อยสัก1ผลงานเพลงนะครับ1กรลำนั่นเองอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็ไม่รอช้าเลยครับจัดเอิ้นฮักนางเอกน้อยให้กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลยและอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก็เผยว่าจะเอายังไงดีล่ะ กับเพลงนี้ ซึ่งอุ๋งอิงเนี่ยก็ได้หอบฝันมาหลังฮ้านแล้วเป็น story เรื่องราวของน้องแล้วเอ๊ะอุ๋งอิงเนี่ยก็เป็นนางเอกน้อยไหมที่น้องเนี่ยยังไม่ได้รับบทนางเอกซะทีเดียวเลยในหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็เลยได้จัดนะครับกรลำกรนี้ขึ้นมานั่นก็คือเอิ้นฮักนางเอกน้อยซึ่งไม่เห็นผู้บ่าวเนี่ยมาชมด้านหน้าเวทีเนาะอุ๋งอิงก็รับบทเป็นนางเอกน้อยแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับเพลงนี้นะครับติดหูกันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ใช่แค่ขึ้นชาร์ตของประเทศไทยนะครับติดวิดีโอยอดนิยมอันดับโลกลำดับที่ 17 กันเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อย1วัน2,400,000 วิวเนาะเท่าที่บอสโจได้มีการพูดให้เราได้รับฟังกันครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเพลงนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และตอนนี้ทุกคนต้องขอแสดงความดีใจกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วย นี้นะครับ ค่ายดังอย่าง GMM Grammy คุณครูสลาก็อยากร่วมโปรเจกต์ด้วยและตอนนี้สดๆเลยนะครับ ค่ายไหทองคำเนี่ยก็ได้มีการติดต่อมาโดยอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับก็ได้มีการติดต่ออาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับแล้วก็ได้มีการโพสต์บอกว่าขอบคุณอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับนักแต่งเพลงพันล้านนี้และอาจารย์บุญหลงนักเรียบเรียงดาวรุ่งนะครับที่เตรียมส่งงานให้กับไหทองคำได้ม่วนนำกันเร็วๆนี้นะครับทุกคนก็โอ้โหถือได้ว่าเป็น นักแต่งเพลงคิวทองจริงๆนะครับไม่ว่าใครนะตอนนี้นะครับก็ถือได้ว่าอยาก นะร่วมงานด้วยกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะซึ่งเป็นอาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังเลยก็ว่าได้นะตอนนี้นะครับสำหรับคนลูกทุ่งนะตอนนี้ก็คือติดชาร์ตแล้วก็เป็นเพลงที่ถูกเปิดขอมากที่สุด นะครับก็คือถูกเปิดออกอากาศมากที่สุดในคนลูกทุ่งด้วยนะตอนนี้นะครับทุกคนก็เป็นความภูมิใจเนาะทุกคนของคนเบื้องหลังเลยก็ว่าได้ นะครับเป็นความภูมิใจจริงๆนะเพราะว่าหนึ่งเลยกว่าจะได้บทเพลงมาตั้งแต่ กว่าจะได้ผลงานเพลงมาผลงานเพลงนึงเนี่ยต้องกลั่นกรองออกมาจากความคิดแล้วก็กลั่นกรองออกมาจากอารมณ์สตอรี่ของศิลปินท่านนั้นด้วยนะครับซึ่งบทเพลงนี้เนี่ยก็แต่งออกมาได้เพราะมากๆต้องบอกว่าเพราะพริ้งมากๆนะครับสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็เป็นกลอนลำกลอนแรกของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับ แต่งมาเพื่อน้องจริงๆเพลงนี้อุ้มอิ่มสังเกตว่าใครที่มาร้องเนี่ยก็ยังหาแบบความเพราะไม่เท่าอุ๋งอิ๋งนะครับน้องคือเป็นคนที่โอ้โหร้องเอาไว้ได้ดีมากๆแล้วก็ร้องเป็นกลอนลำของตัวเองเลยมันมีความน่ารักบวกกับความมืออาชีพ บวกกับความเป็นอุ๋งอิ๋งนะครับที่แบบหาจากไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเพลงนี้ถือได้ว่าเป็นเพลงตำนานได้เลยซึ่งปล่อยออกมาภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับติด15ในมาแรงแล้วก็ปล่อยออกมาแค่5ชั่วโมงติด1ในมาแรงครับทุกคนทำลายสถิติไปเลยแล้วก็ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยหันมาสนใจถือว่าน้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะให้กับคนไทยให้กับ วงการหมอลำได้เลยตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ขายที่ไปขายกับสาวน้อยเพชรแพงถือว่าขายดีทุกร้านนะครับเนาะเพราะว่าคนก็อยากไปดูอุ๋งอิงแล้วก็อยากไปอุดหนุนเนาะอยากไปซื้อรออุ๋งอิงอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็ถือว่าน้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งให้กับวงการหมอลำให้กับคนไทยได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับลูกสาวของเราอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะขอชื่นชมจากใจจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยปลื้มหนักมากนะครับที่เพลงน้องเนี่ยติดอันดับโลกแล้วก็ติดทุกๆชาร์ตเพลงเลยก็ว่าได้ครับทุกคนพุ่งแบบไม่ต้องไปแข่งกับใครเลย ต้องบอกว่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยของอุ๋งอิงเนี่ย สร้างความมหัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งคือไม่ได้ไปแข่งกับใครเลยน้องพุ่งมาเป็นอันดับหนึ่งเลยคือพุ่งมาแบบงงๆพุ่งมาแบบ นะอะไรแบบเนี้ยนะครับพุ่งมาแบบนะอะไรแบบเนี้ยนะครับทุกคนเนาะมันเป็นแบบนั้นไปอีกนะครับทุกคนเนาะก็นะก็ขอชื่นชมนะครับแล้วก็ดีใจกับคนเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นทางทีมงาน ถ่ายทำเองอย่างพี่น้ำเพชรสตูดิโอนะครับพี่น้ำเพชรเนี่ยก็แชร์บ่อยๆนะครับสำหรับงานของลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับนะแล้วก็เพลงนี้ตอนนี้ของน้องก็คือแบบโอ้โหอยู่ในทุกๆชาร์ตอยู่ในทุกๆค่ายจริงๆนะครับที่ติดอันดับหนึ่ง นะก็นะครับส่งกำลังใจเนาะไปให้น้องด้วยกันแล้วกันสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะตอนนี้คือ ทุกข่าวทุกสำนักเนี่ยคือเอาไปตีกันแบบว่า เยอะแยะมากมายเลยสำหรับข่าวน้องนะครับ ดังเปรี้ยงปังจริงๆนะครับสำหรับลูกสาวของเรานะครับนะดีใจด้วยนะครับกับการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเพลงของน้องนะครับกำลังทะยานสู่ 9 ล้านวิวแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปฟังก็สามารถเข้าไปฟังได้สำหรับเพลงนี้ฟังได้เรื่อยๆ เพราะแล้วก็ฟังไม่เบื่อนะครับสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยสำหรับตัวมิมเองก็คือฟังทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ไม่ฟังเพลงนี้แล้วก็ถ้าเพลงนี้ ไม่ได้ฟังคือนอนไม่หลับเอาจริง <laughs> นะครับนะใครเป็นแบบอุ้มอิมบ้างนะครับก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้น้องด้วยกันแล้วกันสำหรับอุ๋งอิงนะครับเรียกได้ว่า ออกงานบ่อยใช้เสียงเยอะแต่เสียงน้องก็คือไม่แผ่วเลยอะ่ะเป็นคนที่แก้วเสียงแบบ ยิ่งใช้งานเยอะยิ่งเพราะอ่ะสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมันจะมีลูกแหบนิดนึงแล้วก็นะอธิบายไม่ถูกสำหรับเสียงผู้หญิงคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้มิมข่าวกระแสด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ